ไว้เพื่อเป็นการลูกค้าถูกลังหาซื้อของ
ปวดอาการอักเสบผสมกับไพรต่างๆขมิ้นและสรรพคุณครับในเรื่องของสมุนไพรตามพื้นบ้านแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับท่านภาสเดช หงส์ลดารมภ์ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยนะครับ
และต้องขอกล่าวต้อนรับสำหรับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรมการจัดงาน Thailand Northern Border Trade Fair สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
สำหรับงานของเราค่ะจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมค่ะยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ
เพื่อเป็นการวันนี้เราสองคนนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับมาตั้งแต่วันแรกของการจัดงานครับนั่นคือวันที่ สิบแปด ตุลาคมครับอยู่มาจนถึงวันนี้นะครับและจะอยู่ไปจนถึงวันสุดท้ายนั่นคือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเรามีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้ประกอบการร้านค้า
ใช่แล้วนะคะและสำหรับนะคะใครที่มาเดินช้อปปิ้งนะคะซึ่งเราบอกว่าวันนี้เราจะมีการจับคู่ธุรกิจด้วยเป็นการส่งเสริมขับเคลื่อนธุรกิจในจังหวัดเชียงรายนะให้มีการ business matching กันใครที่บอกว่าช่วงจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเจรจาธุรกิจของผู้ประกอบการของไทยเมียนมาสปป.ลาวและจีนนั่นเองนะคะเป็นการรวมสี่ประเทศค่ะ
ใช่ครับเป็นการส่งเสริมการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนภาคเหนือครับหรือว่า
ค่ะท่านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็ท่านประธาน สมาคมสมาพันธ์การท่องเที่ยว จังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็ท่านพาณิชย์จาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงรายนะคะรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ในจำหน่ายสินค้าและเจรจาธุรกิจของผู้ประกอบการของไทยเมียนมาสปป.ลาวจีนอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ยังกราบเรียนเชิญนะครับระดับสูงทั้งสี่ท่านด้านบนเวทีให้เกียรติปักธงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครับวันนี้เราทำการเชื่อมโยงเครือข่ายครับธุรกิจการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนครับภายใต้นะครับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพิเศษชายแดนภาคเหนือ เอส อี ซี Special Economic Zone ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับมานับไปพร้อมๆกันครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราจะเคาน์ดาวน์ถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ
เริ่มจากห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือดังๆครับวันนี้เริ่มต้นนะครับอย่างเป็นทางการครับ Thailand Northern Border Trade Fair สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเจรจาธุรกิจของผู้ประกอบการไทยแลนด์เมียนมาสปป.ลาวและจีนค่ะ
ยังสองสามครับ
เรียบร้อยค่ะ
และขออนุญาตยกนิ้วกดไลค์ให้สักนิดนึงครับนี่คือสุดยอดความร่วมมือครับของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือครับ
ใช่แล้ว
ผมกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับไปยังท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ท่านสละเวลามาให้กำลังใจนะครับและมาเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าท่านรองทุกท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงรายครับท่านณัฐพรมหาไพบูลย์ครับในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการจัดงานในครั้งนี้แม้ว่า